สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพามาชมนกนะครับ ชมนกอะไรที่สระน้ำ บนต้นไม้ก็มีนะครับผมนก ตัวใหญ่ๆนะ ซูมให้ดู เนี่ยครับ ปลายยอดไม้นั่นตัวหนึ่ง เกาะตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาเรียกนกอะไรนกกระยางหรือเปล่าเนี่ยอ๋อน่าเป็นนกกระยาง ครับผม วิวสวยๆนะครับ บนยอดไม้ในตัวหนึ่ง พาดูสระน้ำครับ อันนี้ก็ ต้นยางครับ น้องควาย น้องควายงงนะ ว่าเราทำอะไร ไม่มานานสระบัวบัวขึ้นเต็มหมดเลย น้ำเยอะ ฝนตกมาบัวขึ้นเต็มหมดเลย ดอกบัวเต็มหมดเลยครับผม นี่คือสระบัว ต้นบัวทั้งนั้นเลย เต็มสระเลยนะครับผม ตอนนั้นพิญญามายังไม่มีเลย ตอนนี้มันฝนตกแล้วก็ขึ้นเต็มหมดเลย เห็นไหมครับ สระบัวสระบัว <laughs> สวยงาม มีสองชนิดนะครับผม บัวอะไรบัวแดงบัวอะไร ที่ใบ บานๆติดกับพื้นน้ำ และบัวที่ว่ามีฝักมีอะไรที่เรากินได้ สระบัวนะครับ เต็มไปหมดเลยครับผม ยาวไปถึงโน่น ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ สระบัว วันนี้ไม่เห็นนก สงสัยมันมีที่หลบเยอะ เลยไม่เห็น